สวัสดีครับ ข้อที่ 3 คือกฎระเบียบการปฏิบัติ
ลองว่าสมมติว่าเป็นเราไปตรวจ
งานเกี่ยวกับ เครื่องเชื่อมไฟฟ้ากับแก๊สนะครับ
โอเคไหม
ข้อที่ 1 ก็ผู้ปฏิบัติงานต้องผ่านการฝึกอบรมขั้นตอนการใช้อุปกรณ์ของเครื่องเชื่อมไฟฟ้าและเครื่องเชื่อมแก๊ส ข้อที่ 2 ต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลเช่นหน้ากากถุงมือหนัง ข้อที่ 3 พื้นที่ปฏิบัติงานต้องมีถังดับเพลิงอย่างน้อย2ถัง ข้อที่ 4 ต้อง
อย่าตีดเด้
ข้อที่ 4 ต้องกั้นแนวพื้นที่พร้อมติดตั้งป้าย ลักษณะการปฏิบัติงาน ข้อที่ 5 ทำงานพื้นที่อับต้องมีท่อส่งลมระบายอากาศ ข้อที่ 6 ต้องมีมาตรวัดแรงดันที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ข้อที่ 7 ตรวจสอบสภาพตัวถังแก๊ส ก๊าซอากาศให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ข้อที่ 8 สภาพสายส่งแก๊ส สายส่งอากาศหัวเชื่อมต้องอยู่สภาพที่สมบูรณ์ ข้อที่ 9 ตรวจสอบอุปกรณ์ตัดสายไฟ ว่าอยู่ในสภาพปกติ ข้อที่ 10 ตู้เชื่อมต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ข้อที่ 11 สายไฟฟ้าสายดินและอุปกรณ์ต่างๆต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ
วัตถุถัดไปครับ สุดท้ายแล้วใช่ไหม